หลายคนอาจจะสงสัยได้ว่า คลิปวิธีอยากดัง ทำไมบอกว่าเนื้อหารุนแรงรีบดูก่อนโดนลบในอีกไม่กี่วัน ทำไมถึงรีบเอาออกจังเลย ทั้งๆที่มันยังไม่ถึงวัน ดูเอาแล้วกัน มีเนื้อหาไม่เหมาะสม นั่นแหละครับ อุตส่าห์ล็อกไว้แล้วนะ ล็อกไว้แบบว่า อุตส่าห์ล็อกไว้เป็นคลิปที่ไม่เป็นสาธารณะแล้วนะ นี่ลิงก์ใต้คลิป <laughs> เข้ามาดู เข้ามาดู เนี่ย ที่วิธีอยากดังเนี่ย <laughs> ตัวนี้เลย อุตส่าห์เก็บไว้เป็นวิดีโอส่วนตัวแล้วแท้ๆ คือยังไม่ได้เก็บ ก็เก็บไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ลบทิ้ง คือมันมีปีก คืออยู่ดีๆ ปีกก็โผล่ทั้งสองข้างแล้วก็ ไปเลยนะครับผม สุดยอดมาก YouTube สุดยอดมาก คลิปผมติดเหลืองไหมเนี่ย แค่นี้แหละ เรื่องที่อยากจะบอกนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
คลิปนี้มีเนื้อหารุนแรง อาจไม่เหมาะกับเด็กหรือเยาวชนที่จิตอ่อนไหว คนดูควรคิดให้กว้าง และใช้วิจารณญาณให้สูง ไม่ฉะนั้นแล้วคุณอาจจะใจสลายได้ เพราะถ้าคุณคิดผิด มันอาจจะหมายถึงคนอื่น เพราะคลิปนี้มันไม่ได้หมายถึงใครและไม่ได้พาดพิงใครทั้งนั้น